เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง อย่าทำลายคำสอนครูบาอาจารย์ มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณ บทความจากท่านผู้ใช้นามปากกาว่า พอ และกราบขอบพระคุณ ท่านพระครูธรรมธรไพรัตน์สิริจันโท เจ้าอาวาสวัดสแก่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่อนุญาตให้นำเรื่องราวมาเผยแพร่ ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ ถ้ารักเคารพครูบาอาจารย์จริง ก็ไม่ควรนำคำสอนครูบาอาจารย์ไปเสริมเติมแต่ง ให้พิสดารถึงขนาดบัญญัติกันเป็นศาสตร์ เป็นวิชา ด้วยความไม่รู้ ครั้นเมื่อพิสดารมากเข้า ก็เลยกลายเป็นคำสอนอย่างลัทธิเทวนิยม คือฝากชีวิตไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แทนที่จะพัฒนาจิต และสติปัญญาเพื่อจะเป็นที่พึ่งแก่ตน อันเป็นหลักการแห่งพระพุทธศาสนา นี่ถ้าคาดเคลื่อนมากเข้ามากเข้า อีกหน่อยคงได้เพิ่มวิธีการบวงสรวงเข้าไป ให้เป็นเทวนิยมเต็มรูปแบบ แล้วศาสนิกชนก็มีหน้าที่เพียงเซ่นสรวง แล้วตั้งหน้าตั้งตารอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือบรมจักรพรรดิพอใจ จะได้เมตตาบันดาลความสำเร็จให้แก่เรา ศาสนาพุทธมิได้ปฏิเสธสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพียงแต่มีท่าทีว่า แม้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่จริง ก็มิหวังพึ่งหรือเอาชีวิตไปฝากเป็นฝากตายไว้ด้วย เราพึงฝากชีวิตของเรา ไว้กับการกระทำดีของเราเป็นสำคัญ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสงเคราะห์ ก็เป็นความดีมีเมตตาของท่านเอง ถ้าขืนเอาชีวิตของเราไปฝากไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตเราจะพัฒนาขึ้นมาได้อย่างไร มิกลายเป็นชีวิตที่เป็นโมฆะดอกหรือ ดังหลวงปู่ดูกล่าวว่า ถ้าไม่เอา หมายถึงภาวนา เป็นเท่าเสียดีกว่า ซึ่งการภาวนาก็คือ การพัฒนากาย วาจา ให้มีศีล รวมทั้งพัฒนาจิตใจ ให้มีสมาธิและปัญญา นี้ต่างหากที่จะเป็นที่พึ่งที่ปลอดภัย และเป็นไทยแก่ตัว พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ 085 199 1370